สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ มายำสามกรอบนะครับ ยำสามกรอบ นี่ครับอันนี้ซื้อเป็ดพะโล้มาพร้อม ยำปลากรอบ มันเป็นสามกรอบมีปลากรอบมีฮอทดอก มีหมูยอ มีแครอทขึ้นช่าย มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ และน้ำจิ้มก็เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วครับทำง่ายๆ อันดับแรกก็ เอาปลากรอบลงไปก่อนครับ เอาปลากรอบลงไป ครับแล้วก็หมูยอ แล้วก็ฮอทดอก ครับ ฮอทดอก ทำวันนี้ถ่ายทอดสดอยากให้เพื่อนๆได้ดูครับ ทำเองแซ่บเองเลยครับ <laughs> นี่ยำสามกรอบ ยำปลากรอบนะครับ นี่น้ำ ซีฟู้ด ไม่ ผมทำไม่หวานมาก คนๆไป คนๆ ครับ น้ำยังเอาเพิ่มอีกนิดนึงรอดูว่าน้ำเอาเจาะจักหน่อย แล้วถ้ามีน้ำเอาเจาะ แล้วก็ใส่ ชิมดูก่อนขาดเหลือยัง รสชาติได้ตาม เราต้องการก็ ใส่อีกนิดนึง คือว่ารสชาติจะได้ตามใจเราต้องการแหละ แครอท ไอ้ มะละกอซับก็ใส่เด้บ่แม่นไอ้มะม่วงซับ มะม่วงซอย ขึ้นช่าย มะเขือเทศแครอท ครบสูตรเลย นี่ชิมให้ดูครับ คนคนคน ให้เขาเนื้อเขาอันนั้น นี่ก็ตักใส่จานโอ้มีทั้งเป็ดพะโล้พร้อมด้วยเป็ดพะโล้ก็ซื้อมาเด้ครับ แต่จิเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บเปิดให้เบิ่ง มีปลากรอบมีฮอทดอก มีหมูยอ แล้วก็ ผักก็มีมะม่วงซอย แครอทซอย ขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่ แซ่บอีหลี ใช้ได้ใช้ได้ น้ำจิ้มปรุงเรียบร้อย เขาก็น้ำจิ้มซีฟู้ดพอดี ถ่ายทำไปแล้วขอตัว กินก่อนนะครับโอ้ย ตากล้องเพิ่นก็หิว ขอถ่ายทำจบแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับคลิปหน้า เรารอดูติดตามใหม่นะครับ